สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Pokemon Card Game Pocket กันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะ จริงๆแล้วก็ผ่านมาสักประมาณสัปดาห์หนึ่งได้แล้วมั้งโดยประมาณนะครับ ผมก็ได้ไปฟาร์มอะไรเยอะแยะเลยมากมายนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างด้วยนะ ปัจจุบันนะครับก็ อธิบายตัวเกมได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบาย ทีละส่วนที่ผมเรียนรู้เพิ่มเติมและเข้าใจก่อนแล้วกันครับ อย่างแรกคือ Versus เนี่ยจะเป็นตัวของการไปสู้กับคนอื่นทั่วโลกนะครับ ตัว mission เนี่ยจะมี mission รายวันด้วยนะ ถ้าเกิด mission รายวันจบเนี่ยก็จะมีพวก mission เป้าหมายที่ต้องสะสมการ์ด ซึ่งเป้าหมายสูงสุดก็คือ 220 ใบนะครับตอนนี้ deck เนี่ยจะเป็นการออกแบบ deck ครับ จะว่าจะเป็น deck เราเองนะครับในการจัดการที่เราได้มานะครับ Rental Deck คือการเช่า deck ที่เราแบบไปเล่น battle ในโหมดต่างๆมา แล้วก็ theme deck นะครับที่ยังไม่ออกมานะครับ ส่วน deck ที่เราได้มาได้มายังไงก็ได้มาจาก solo mode ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้จะมีอีเวนต์หลักอยู่ที่เป็นลาพาสนะครับผม ก็ ไล่ฟาร์มไล่ทำอะไรได้ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ Expert ยังไม่ครบ คือมันจะมีภารกิจให้ทำอยู่เนี่ย เราต้องชนะให้ได้ 20 ครั้งนะ ผมยังได้ไม่ครบนะครับ ก็มีแพ้บ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัวโหมดต่างๆที่เราให้เล่นไปเนี่ยก็เล่นไปเรื่อยๆแล้ว อยู่อันสุดท้ายแล้ว Expert Solo Battle อันนี้ไม่ไหวจริงฮะ คือ เงื่อนไขมันค่อนข้างยากครับ มันต้องชนะด้วยการเล่นในตี้ที่ไม่ถนัดอะคือเหมือนว่าแพ้ทางศัตรูอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือสิ่งที่ยากมากเนาะ โอเค คราวนี้ส่วนต่อไปก็คือตัวนี้ Battle Social Hub Social Hub ก็คือเป็น Community Showcase ที่เราสามารถเอาตัวของเราเนี่ยไป showcase กับเพื่อนได้ หรือว่าไปกดไลค์ให้เพื่อนได้นะว่าเฮ้ยสวยจังอะไรแบบนี้เขาสามารถกดไลค์เขาได้นะครับ หรือ Friend Showcase เนี่ยกดไลค์กันได้ ผมมองว่าเป็นการแบบ มีน้ำใจให้กันนะผมว่าก็ดูดีดูดีนะครับเนี่ยเรากดให้กันได้หมดเลย กดไลค์ไปก่อนนะครับ ผมเป็นมิตรภาพที่ดีนะครับ รายการเพื่อนก็จะได้มาจากการ battle บ้างอะไรบ้างนะเนี่ยก็ไปดู feature ได้ว่าเขามี feature อะไรในการจัดการไว้นะครับผมซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็ สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ เซตเอ้ยมีคน add ผมมาด้วยนี่นะ ผมเพิ่งเห็น โอเค แล้วก็ตัวของเราเองก็สามารถ set feature ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ binder นะครับ binder หรือ binder เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมเซตอยู่ 2 อันก็คือเป็นมิวนะครับผมนี่อันนี้ แล้วก็ Untitled นะครับผมนะวาง 3 เทพนกตำนานนะครับ อันนี้ก็วางมิวที่ผมแก้ดีกว่า เพราะว่าผมมามีมิวตัวใหม่มาแล้วนะครับแป๊บนึงนะ ผมขอใส่มิวตัวใหม่ที่ผมได้มานะครับ อยู่ไหนวะ นี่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 นะ นี่มิว complete set นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นมิวนะ ไม่ใช่นิวนะครับ ตอนแรกมันเป็นใหม่ไง ผมก็เลยตั้งชื่อเป็นแบบ นี่มิวทูนะครับผม ก็จะสวยงามนี่ครับโอ้โหสวยงามจัดๆนะโอเค นะครับส่วนนี้ก็ประมาณนี้ฮะส่วน display board ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นใส่กรอบสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเล่นกันนิดหน่อยดีกว่าแล้วก็จะเปิดกาชาให้ดูกันครับผม มาเราไปลุยกันดีกว่าครับมา ผมจะสู้ลูกตาแล้วกันเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย deck เนี้ยผมว่าชนะยากเพราะว่าเขาว่าเก่งมากคือผม deck ผมจริงๆนะ ชนะตัวของลาพาส โหมดความยากขนาดนี้ไม่ได้นะจริงแล้วเพราะว่าเราไม่เก่งพอครับ เนื่องจากว่าเขามีท่าไม้ตายสุดโหดอยู่นะครับคือน้องคาซุมิ <laughs> คือมันเป็นท่า boost ตัวของ energy ค่อนข้างโหดมากๆนะผมก็เลยสู้ชนะไม่ค่อยได้นะครับแต่วันนี้เราก็จะมาพยายามเล่นเท่าที่ไหวแล้วกันเนาะ เริ่มก่อนนี่โอกาสแพ้สูงมากครับเกมนี้แปลกอย่างหนึ่งคือ เริ่มก่อนโอกาสแพ้สูงครับ คือมันเริ่มก่อนแล้วมันแก้เกมไม่ได้เพราะว่าเราได้จี้น้อยกว่าช้ากว่าเขาหนึ่งครั้งอ่ะ มีโอกาสแพ้สูงมากครับ ถ้าเริ่มที่หลังเนี่ยได้เปรียบกว่าเยอะ ผมยังหาข้อดีของการเล่นก่อนไม่ได้เลยว่าแบบเล่นก่อนดียังไงนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรใช้เลยครับก็ผ่านไปเลยฮะ เกมหลักๆก็ถ้าเราตี EX นะครับเราจะได้2แต้มนะเพราะว่า EX เนี่ยมันนับเป็น2 point นะครับก็คือพยายามจัดการ EX ได้จะดีมากแต่อย่าลืมว่า EX มันเก่งมากครับ คือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น ตัวของ Pokemon ที่ค่อนข้างที่จะมี power พลังค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เราเล่นแกล้งเขาก่อนดีกว่า ตัดกำลังครับ เราไม่รู้ในมือเขามีอะไรบ้างอ่ะเรา ไล่มือเขาออกไปก่อนนะครับเพราะว่ามือเขา5ใบเยอะเกิน การ์ดเนี้ย rest card ที่ดีมากนะแต่มันก็แลกมาด้วยความโอ้เนี่ยมือเขาดีมากคือเขาทิ้งแล้วเขาได้มาใหม่กลับมาโอ้โห ส่วนใหญ่ผมจะพยายามให้เขาเล่นด็อกเตอร์ออคิดอ่ะ2ครั้งก่อนแต่บางทีมันก็ไม่ได้จริงครับ เนี่ยตาหน้าผมโดนแน่ๆ80 damage นะผมต้องเอาตัวอะไรไปลงดีตอนนี้ผมก็คงไม่ต้องเอาตัวอะไรไปลงหรอก ตัวของ Thunder มีข้อเสียนิดนึงก็คือตอนเราทำ damage อ่ะมันจะยิง damage ใส่30ใส่พวกเดียวกันเองด้วย เนี่ยโดนไป80แล้วเตรียมนอนเห็นไหมครับ คือถ้าเราได้ตีก่อนเราจะได้เปรียบเขามากเลยครับแต่ว่าพอเราตีหลังปุ๊บเนี่ย เรายากแล้ว นะครับ จะฮีลไปก็ตายอยู่ดีอ่ะก็ไม่น่ารอดนะครับดังนั้น เราจะทำการทำ damage ให้สูงที่สุดแล้วกันนะแล้วก็ เดี๋ยวให้เขาตายได้อย่างสบายใจนะครับ ป๊าบ130ตาหน้าเราเสีย1แต้มแน่นอนเพราะศัตรูตีเรามาแน่นอนแต่เราจะตีเขากลับได้1ครั้งเหมือนกันนะครับ อย่าบอกนะมี2ใบโอ้โหไม่ตายซะแล้วเพราะอันนี้ตีได้แค่20ชนะทางได้40แสดงว่าเราตีเขาไม่ตายครับ แต่เราจะใช้70แล้วด้วยโอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย เขาไม่ตายอ่ะเราก็ต้องตายตัวสิ เฮ้ยโอ้โห เอาไงดีวะ ซาบีน่าเนี่ยเก่งมากครับคือไล่ตัวเนี้ยกลับไปข้างหลังได้ครับแนวหลังได้ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรสู้เลยอ่ะผมขอดูในมือเขาหน่อยแล้วกันเขามีอะไรบ้าง โอ้โห งั้นก็ต้องยอมอ่ะผมว่าแพ้ตอนนี้ผมแพ้ครับ ไม่มีโอกาสชนะเลยครับเพราะว่าเราการไม่ออก มือดีมากครับ ฟึบสตาร์มี่มาแน่นอน แล้วตาหน้าเขามีตัว140เราไม่มีทางชนะเลยครับ คือเราจัดการตัวนี้ตาหน้าเราก็โดนฟาดอยู่ดีอ่ะ80 damage ไม่มีดอกปาฏิหาริย์ครับก็แพ้ครับแพ้อ่ะ เดี๋ยวเล่นแพ้ให้ดูแล้วกันครับ เกมนี้อย่าไปซีเรียสมากนะตาหนึ่งมันใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 นาทีเองแพ้ก็แพ้ไปครับ ใครคิดซะว่าเราเล่นหลังเราแพ้ไงคือเกมนี้มันเล่นไม่เล่นก่อนเราแพ้ ตีทีหลังคือแพ้เล่นก่อนตีทีหลังอะ ถ้าเกมเนี้ยคนไหนเล่นก่อนแล้ว ไม่ได้เป็นตัวที่แบบไล่ต่ำนะคือเตรียมตัวแพ้ได้เลยครับ เพราะว่ามันคือกลไกของการเล่นที่หลังแล้วได้โจมตีก่อนเนี่ยเราเสียเปรียบมากๆเลยนะครับ ทางที่จริงแล้วเล่นก่อนควรจะได้เปรียบอะไรสักอย่างนะแต่เกมนี้มันตรงข้าม ก็พ่ายแพ้ไปครับผม ก็เกมประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากฮะอันนี้เล่นกับบอทเนาะเล่นกับคนทั่วโลกก็จะคล้ายๆกันนะครับอยู่ที่ว่าเขามีการ์ดอะไรดีๆหรือเปล่านั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เล่นแพ้โชว์ให้ดูนะ อยู่ที่ดวงด้วยเกมนี้นะครับดวงสักผมว่าดวงสัก 35% ฝีมือสัก 65 นะครับแต่ว่าวันนี้ที่เราพูดกันคือเราจะเปิดนี่ครับผมมีแพ็ค Our Card นะครับถึง242นะผมเปิดได้22รัวๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเปิดซองบ้างดีกว่านะครับนี่เอ้ยเขาได้เปิดฟรี1อันนี่ว่าเดี๋ยวนะเปิดฟรีอันหนึ่งเหรองั้นเปิดปิกาจูก่อน เปิดปิกาจูครับมาครับจริงผมอยากได้ลีซาดอนนะเพราะ deck ไฟผมไม่ค่อยมีอะไรเด่นๆ ได้อะไรไหมเฮ้ยโอ้ยของดี มือดีแฮะ มั่วๆก็ได้ครับ นี่ได้ของดี2ใบเลยอ่ะไม่ซ้ำ2ใบครับ เยี่ยมมากครับผม แล้วได้ครบเงื่อนไขเซตพิเศษด้วยนะผมก็ตามหาเซตนี้อยู่นะครับ คือผมอยากได้ตัวของ3ตัวแรกนะครับผมที่เป็นภารกิจนะครับในที่สุดก็ได้แล้วเนี่ยผมขอไปเปิดก่อน มันให้โบนัสตรงไหนนะผมลืมแล้วเดี๋ยวนี่ตรงนี้นี่ อันนี้ได้140การ์ดด้วย นะครับแล้วก็ team collector ตรงนี้ครับ team collection นี่ครับนี่ first choice ครับผม3ตัวแรกที่ผมได้รับมานะก็ได้รับ complete ฟรีนะครับผมนี่ อันนี้อย่าลืมมาเก็บกันนะคือต้องเช็คด้วยนะว่าเราจะต้องได้อะไรบ้างนะครับเนี่ยมิวทูต้องได้5ใบนะครับผมก็ ต้องได้ไอใบเนี้ย5ใบผมยังได้แค่1ใบเท่านั้นเองนะครับก็ไปตามหาได้ โอเคครับเราเข้ามาเปิดเซตกันดีกว่า เอาเซตมิวทูดีไหม หรือจะไปเซตลิซาดอนอ่ะผมเอาเซตลิซาดอนเดี๋ยวผมอยากได้ตัว การ์ด EX เด็ดๆแต่อันนี้ก็น่าเก็บอ่ะ ไปพิกาจูดีกว่าผมอยากได้ deck น้ำเด็ดๆเด็ดๆครับเพราะว่าผมยังไม่มีการ์ดน้ำเด็ดๆอยู่ แล้วอันนี้เอามาแลกได้นะบางใบที่ผมแบบขาดเนี่ยผมมาแลกหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะแลกคาซูมิเพิ่มนะครับผมเพราะว่าการ์ดนี้การ์ดเด็ดจริงครับเดี๋ยวผมให้ดู มันเป็นการ์ดโกงใบหนึ่งเลยของเกมนี้นะครับตอนนี้นะณยุคนี้นะ อนาคตอาจจะไม่โกงแล้วก็ได้แต่ยุคนี้โกงอยู่ครับ ไปไหนวะเดี๋ยวเลื่อนก่อนตึ๊ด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 นี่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 อันนี้นี่ เนี่ยครับเพราะว่ามันสามารถ flip coin แล้วได้หัวเนี่ยมันจะได้เติมพลังน้ำไปเรื่อยๆครับดังนั้นถ้าเราโชคดีเราสามารถเติมพลังน้ำได้3 4 5 6 7ไม่จำกัดเลยครับ มาเรามาเปิด ปิกาจู10แพ็คไปเลย119หน่วยโอเคเรามีเยอะอยู่แล้วครับมา ฮึช ผมแล้วชอบเปิดตอน10ซองมากเลยอุตส่าห์เก็บไว้ตั้งนาน เฮ้ยอ่ะ หุยมันมีแว็บขึ้นมาสีทองด้วย ต้องมีของเด็ดแน่นอนในซองนั้น อุ้ยอยากได้มานานแล้ว อันนี้ให้ flip 4 coin ครับผมยิงทีละ50ครับโอ้โห ของดีของเด็ด ผมเอาไปแทน deck สายฟ้าผมได้แล้วอ้าวคาซึมิมาแล้ว เฮ้ยปิกาจู EX ด้วย อันนี้เก่งมากผมจำได้เนี่ยมันยิง30 damage ตาม bench Pokemon คือถ้าเรามี Pokemon แนวหลังเยอะครับ damage 90โหโหดจริงครับตัวนี้โหยซื้อ3ซอง2ซองนี่ดีหมดเลยฮะ มีอะไรดีไหมมีอะไรโอ้โหมาอีกแล้วนี่ของดีครับ1ดาวครับผม1ดาวทองครับ อ๋อแต่ว่า2สายฟ้า70เองมันต้องได้ร่าง3ร่าง2ด้วยถึงจะดี ไอตัวนี้เก่งนะผมชอบมากเลยตัวไฟเนี่ย damage มันแรงมากถึงมันจะถอด1เม็ดก็เถอะ เฮ้ยมาแล้ว ปัญหาคือหาร่าง2กับร่าง1ตอนไหน ถ้าการนี้มีอย่างน้อย extra เพิ่มยิงอีก60อ๋อก็คือต้องมี 5G ครับอันนี้ combo กับคาซูมิคือโหดจัดมากครับผม ได้อีกไหมไม่มีครับเอ้ยตัวนี้ร่างครบร่าง3แล้วมั้ง อ้าว น่ารักดีมันตัวนี้นะเอ๊มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีไหม เฮ้ยเกียราดอส4ยิง Hyper Beam 100 discard random energy จากฝ่ายตรงข้ามด้วย โอ้โหก็คือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเสียโอกาสด้วยแต่ว่ามันต้องใช้4จี้น้ำเลยอะ โอเคครับ หมดแล้วมั้ง level up ครับผม ได้การ์ดใหม่บึมๆอ่ะ ผมบอกเลยอย่างคุ้มอ่ะ โอ้โห ก็มันเพิ่มมา 50 ใบอะเนาะ นะครับ นี่ grand total 394 ครับ ได้การ์ดมากี่ใบมาดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 7 17 ใบครับผม พอ ไปบล็อกนี้ผมไม่ค่อยได้เปิดไง มันก็ได้แต่ของใหม่ คือผมอะ เปิดไปแต่มิวทูไง มันก็เลยได้แบบ มิวทูเป็นหลักเนาะ อันนี้ level up ก่อน ติ้งติ้งติ้งเลเวล14แล้ว ภารกิจบอกได้แล้ว60ใบแล้วครับ อันนี้เก็บ อ๋อ ยังไม่ได้นะอ่ะ complete แล้วเหรอ ทำไม complete เฉยเลยอ่ะ อ๋อ เราได้ตัวนั้นก็คือ complete ทันทีเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ได้ deck นี้มาเล่นเนาะ โอเค rental card rental deck ใหม่ครับ ทีมได้ครบไหม ตอนนี้ยังไม่ครบครับ ไม่เป็นไร ไปดู deck นิดนึง ธีมใหม่มีอะไรบ้าง ไม่ใช่ เดี๋ยวต้องกดตรงนี้ ใช่ไหม แล้วก็ดู rental นี่ โห ส่วนใหญ่เขาใส่การ์ดกันน้อยจังเลยอ่ะเขาใส่ไอตัวแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไอการ์ดเสริมมาน้อยจัง ใส่แต่การ์ดพวกนี้มามัน ไม่รู้สิ ไป เปิดอีกเซตหนึ่งครับ รอบนี้เปิดอะไรดี อ่ะ เปิดให้ทุกคนดูต้องเปิดนี้แหละ มา10 แพ็คช่ำๆครับ ว้าบ119ครับ มา ดูว่าจะได้อะไรครับ 1 2เฮ้ยชัว เฮ้ย มีแสงทองแวบ1อันครับ มันต้องมีใบดีแน่ๆครับ อันนี้ล้าง2ใช่ไหม ไอ้ล้าง3แล้ว ผมอยากได้เนี่ย ไอชื่ออะไรนะ อ่ะ ลืมชื่อ อ๋อ เนี่ยได้ไปนี่เหรอ คือของที่ดีที่ให้มาเหรอ ไม่อยากโอ้ย เฮ้ย ได้ชาลิซานเลยเหรอ โอ้โห อันนี้ที่อยากได้ครับ 4ดา4อ่ะตี200อ่ะ3ตี60ไม่เท่าไหร่4ตี200นี่คือแบบ เคลียร์ทุกตัวครับ นี่ไอตัวเนี้ยร่าง2อ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้ลืม เดี๋ยวผมขอไปนึกชื่อก่อน ตัวนี้ได้แล้ว พินเซอร์ ผมอ่านเป็นปิ่นสีทุกทีเลย แต่ละอันนะ ไม่ค่อยมีหน้าโดนๆเลยตะกี้ผมเปิดโดนใจกว่าเยอะเลยอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยโดนเลยอ่ะ อ้าว ของดีมาซ้ำนี่หว่า ผมได้แล้วไปเนี้ย ถ้า Pokemon นี้มี damage ตีเพิ่มอีก60ก็คือตีทีละ100ก็เก่งอยู่นะแต่ต้องบาดเจ็บก่อน นี่ร่าง3มาแล้วตัวนี้คนนี้เก่งมากครับ คือโอ๊ยมาอีกแล้ว อ๋อหุย4ดาว หมดแล้วมั้ง ได้ใหม่มากี่ใบเนาะมาดูกันครับ โทโทนะ500แล้วมันจะ500แล้ว400กว่าแล้วครับโอ้444สวยงามมากครับ ไป ได้ใหม่ไม่กี่ใบมั้งเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ใบเองครับแต่ก็ถือว่าโอเคก็ใช้ได้ครับ เป้าหมายของการเก็บสะสมให้ครบยังยาวไกลครับผมแต่ก็ ไม่แย่ไม่แย่ครับไม่แย่ คือผมก็ได้วัตถุดิบมา โอ้โหอันนี้ก็คือ160ใบโอเค ได้ตัวไหนอ๋อได้2ตัวนี้มา หมัดคู่ครับ ตอนนี้เราก็ได้การ์ดดีๆมาค่อนข้างเยอะเลยนะก็เดี๋ยวเราไปจัด deck กันสักหน่อยดีกว่าครับ ผมขอไปดู deck ผมก่อน ผมก็มี deck ของผมนะแล้วผมก็พยายามจัดให้มันแบบ พอไปได้ <laughs> แต่ว่าบางทีมันก็มีข้อจำกัดคือเราไม่มีการ์ดดีๆไงตอนนี้แต่ตอนนี้ผมว่ามีการ์ดดีๆแล้วผมว่าน่าจัดดีๆได้แล้วนะครับ ร่าง1ร่าง2ตัวนี้เก่งกว่าไหมอะถ้าบาดเจ็บตี60แต่หลังๆเราโดนตีทีเดียวตายเลยนะ ตีหลักน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่าเดี๋ยวผมเอาออกก่อนไอเด็กคนนี้เอาออกไม่ได้ใช้ ปลาหมึกเนี่ยเก่งมากแต่นั้นพลังโจมตีเบาไปนิดนึงแล้วก็ต้องเก็บทั้ง3จี้ออกครับ ตอนนี้มีอะไรบ้างที่ต้องใช้เดี๋ยวกันนะ ไอเนี่ยน่าใช้เนี่ยร่าง1ร่าง3เอาร่าง2ไม่มีว่ะ และหินนะหินร่าง1ร่าง2ตี70ก็ไม่มีอ่ะไม่ได้ก็ต้องใช้อยู่ดีเพราะเราไม่มีการ์ดเด็ด ตีนี้ไม่มีการ์ดเด็ดนะครับ ผมไปดูข้างล่างล่างก่อนมีไหม ธาตุ fighting ไม่มี โอเคเรา back กลับได้ไหม ไม่ได้ครับงั้นแสดงว่าต้องจัดให้เสร็จไปก่อนนะผมจะได้พอใช้ได้ก่อนแล้วกันคือมันไม่มีการ์ดดีๆใช้อ่ะ ก็ต้องเอาการ์ดที่มันพอใช้ได้ไปก่อนครับนี่1 2 19แล้ว แล้วก็ ตัวเตะนี่ ตัวเตะมันบอกว่าทำ30 damage กับตัว bench Pokemon ก็คือเอาไว้ตบแนวหลัง ใช้ได้ก็ได้ ปลาหมึกใช้อยู่ไหมปลาหมึกจริงก็เก่งนะแต่บางทีมันทำให้เราซวยครับเพราะใบนี้มันบอกว่าตีแล้วสั่งสวิตช์เลยครับมันทำให้เราบางทีจังหวะเสียไงคือตีไม่ตายแล้วศัตรูสวิตช์มา แต่มันดีสำหรับตอนที่เราตีกับพวกตัวเก่งๆอันนี้ทำอะไร อ๋อ มักกับสวิตซิ่งอันนี้เราเพิ่ม ตัวนี้เข้าไป1ตัวนะครับโอเค deck นี้ก็ปล่อยไปก่อนยังพัฒนาอะไรไม่ได้ครับ ส่วน deck น้ำอันนี้เราพัฒนาได้เยอะได้ไหม ผมเอาจิโอนี่ออกดีกว่า ผมว่าผมเติมอันนี้2ใบดีกว่าคาซึมิ2ใบ นะครับ คิดแป๊บนึงนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาจัดกันอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าน่าจะนาน <laughs> ลืมไปว่าถ้าจัดกันน่าจะไม่จบนะโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผม ลืมไปเพราะว่าต้องจัดกันอีกยาวเลยเพราะว่า ต้องจัดทุกเด็กก็ได้การมาเยอะนะครับยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าสู่กันฟังทีแล้วน่าจะเร็ว15กว่า16แล้วล่ะนะครับผม คลิปหน้าก็เดี๋ยวเจอกันครับผม